สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขทุกคนนะครับผม มื้อนี้นะครับพบกับบรรยากาศ กีฬาสีสาวน้อยนะครับผม อันนี้คือทีมสีส้มนะครับ ทีมสีส้ม ป๊าดเบิ่งนะครับ ทีมสีส้มมีแต่ผู้ สวัสดีครับป๊าด
แล้วบอกไม่พอกผิว
มันลอยหมดมันออก
ออกเหรอ
อุ้ยแม่ปลื้ม
เอาเอาร่มด้วยเหรอ ใช่ ก็ร่มมาถือ เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง <laughs> เราพาชมนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็สวยแท้
สวยไหม
สวยสวยสวย สาวดอยเหรอ
ใช่
ป๊าดสุ่มล่ำซิ่งป๊าดสวัสดีน้องแสงครับ เออเออเออเอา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 โอ้ ป๊าดสีแดงครับคือ เหรียญใหญ่แท้ สีแดงเขาคือเหรียญใหญ่แท้
กูเยี่ยมตะแค้นนั่น อยากได้ไหมอ่ะ
สวัสดีค่ะป๊าด แม่ไก่คือทำถึงครับใช่ไหมแม่สวัสดีค่ะเออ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  หาถ่ายคลิปกัน <coughs> จ้าเอสวัสดีค่ะ สวัสดีคนสวย งามอีหลียังไม่ถ่ายรูปคู่กับพี่เลย
เอายังไม่ได้ถ่ายเลย
เออเดี๋ยวให้พี่ถ่ายคลิปเสร็จก่อนนะพี่มาถ่ายนะโอเค มานะอยู่ไหนอ่ะ สวัสดีครับ มานะยังไม่มาเหรอ อ่าสีน้ำเงินไหม แน่นอนอีหลีว่ะ เฮ้ยเอาดี อันนี้แม่ซีวันนี้อ่าสวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวรอพี่ว้าด
ประวัติที่แพ็ก
<laughs> ซื้อแผลว่ามีน้ำข้าเจ้า รีดวะนี่
เป็นเซอร์
เอ้ย อยากอายเด้วะ <laughs> สีส้มครับสีส้ม
หนูสวยไหมหนูแต่งหน้าแต่เที่ยงคืนเลยนะ
นี่ สวยมาก
หนูลูกมาทอดหมูตั้งแต่ตีสี่
มาแม่ครัว
แม่ครัว
เบื้องหลังคนสำคัญเลยเนี่ย
โอ๊ยสาวลำซิ่ง
เนี่ย
สาวลำซิ่งก็บอกคุณนะ
โอ้สวัสดีครับโอ้ยหมอลำอย่าคือโกรธแท้ หมอลำคนโกรธเนี่ย
ครับก็เลยใส่แบบ
อ๋อ มานะยังไม่มานะครับมานะน้องไส้หลาบท่านมา เดี๋ยวพ่อแม่อดจะรอดจะข้าวนะครับ อยู่รถอันนี้อยู่รถไอ้ รถสามล้อรถไอ้ซาเล้งอันนี้ เขาเอามาครบคนอยู่เด้หาเบิ่งรถอยู่ไส
พี่โอมโทรศัพท์พี่โอมอยู่ไหน หนูบอกให้เอามากับหนูนะจะได้ถ่ายรูป
เอาบ่เอามานำบ่
ฝากถ่ายรูปไปด้วย
โอเคครับ
สวัสดีครับ
ครับ ว้ายมีแต่ผู้รอ
รอย
ๆอืมหมอผีหมอผี
ติดมันอยู่ติดรถติดรถติดที่พูดหน่อยแป๊บนึงเดี๋ยวกำลังมา
เอาไปเอามาว่าสีสมซ่ามัน บ่ได้ซ่าเด้ สีแดงสีส้มเหลือสีน้ำเงิน อันเดี๋ยวปลายลงแล้วนั่น
มีส่วนไปครับ
ปะ
ทางนี้เดี๋ยวผมเขาของไป
โอมถือกล้องให้พี่หน่อยแป๊บนึงพี่กลางลง
กลางจังไรเนี่ย
รับบทเป็นตากล้องให้นะครับ
อันนี้สีส้มเหรอนี่ พี่ออม
ครับ
เดี๋ยวมาอะไรอารมณ์อารมณ์แพ้
รถไทยรูปไหมนะ
เอาขนมอยู่ใส่
ขนมอยู่รถ
ถ่ายตัวเองเนาะเออถ่ายแล้ว
สีส้มเดฟไปเขาไปรอยูจีเขาเลยเขาเสร็จตามขบวน
โอเคครับ
ไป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 
สีนี้สีนี้อยู่สุดท้าย
เขาที่แถวที่สองคุณน่ะตลก เอาแล้วเปลี่ยนชุดเพื่อ
พี่พาผมรุด <laughs> รบกวนนะครับ อันไหนวะ
อันใดรู้
มันขาดมาบาขาดเลย โอ้ เห็นปะ เป็นแปลกๆ ครับขอบคุณ
สีส้มในไงแพ้ กินหัวนมไหมเนาะ
เอ้าเรื่องมาถือกล่องอยู่ โอ้ sorry ครับ พารุดครับพารุด เดี๋ยวจะไปตั้งขบวนแล้วนะครับ